ยิง ad แทบตายทำไมขายของไม่ได้วันนี้มาดูกันครับสวัสดีครับพบกับต้องอีกแล้วนะในเพจต้องรู้นะวันนี้ผมจะบอกว่ามันมีคำถามคลาสสิกหนึ่งคำถามซึ่งผมได้ยินบ่อยมากได้ยินแล้วปวดใจมากนะครับคือเรื่องที่บอกว่ายิง ad แทบตายขายของไม่ได้ประโยคนี้นี่เรียกว่าใครที่ดูอยู่เนี่ยอาจจะเจอกันเยอะมากๆนะแล้วก็จะบอกงี้นะครับว่าวันนี้บางคนก็บอกว่าไปเรียนยิง ad มา10,000 บาท 20,000 บาท 30,000 บาทแล้วทำไมยังขายของไม่ได้อยู่นะฮะต้องบอกว่าวันนี้เราจะต้องคิดวิธีการขายของออนไลน์อย่างถูกวิธีเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยนะหลังจากวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องโพสต์นางฟ้าเพราะผมบอกก่อนเลยว่าตอนนี้นะครับทางต้องรู้เองเนี่ยมีให้บริการทำโพสต์นางฟ้าแบบเต็มระบบคือแบบส่งของมาอย่างเดียวรีวิวให้จะให้ผมรีวิวให้ก็ได้นะครับแล้วก็ขายของนะเพราะผมถนัดขายของอยู่แล้วนะทุกเพจผมทำโพสต์นางฟ้าหมดแล้ววันนี้นะครับมันจะเป็น episode ที่ 1 ที่เราจะพูดถึงเรื่องนี้เพื่อให้ความเข้าใจเนี้ยมันเข้าใจกันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้วันนี้นะครับโพสต์นางฟ้าถ้าใครมีนะขายของด้วยโพสต์เดียวรายได้หลักแสนหลักล้านอันเนี้ยเป็นไปได้จริงแต่ถ้าบอกว่าเราไปเรียนยิง ad มานะยิง ad เปิดการมองเห็น50 เท่า100 เท่าพันเท่าหรือว่าบางคนนะวันก่อนผมโดนยิง ad มานะเปิดการมองเห็นจากการยิง ad 9 ล้านเท่าอย่างเงี้ยโอ้โหน่าตกใจมากๆแต่จะบอกว่ายิงดีเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้ายิงดีแล้วขายไม่ได้เพราะอะไรมาดูกันตรงนี้ วันนี้ขออนุญาตเขียนกระดานเลยนะคือจะบอกว่าการยิง ad เนี่ยมันมีประโยชน์แหละเพราะว่ามันคือการสื่อสารกระจายข่าวสารของเราเพราะฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องโครงสร้างของการขายของออนไลน์แบบบ้านๆก่อนแล้วกันนะการขายของทั่วไปแบบบ้านๆก่อนนะหนึ่งนะครับผมจะแทนตรงนี้ว่าวงกลมนะฮะวงกลมตัวนี้คือของนะครับของ นี่ของเราโอเควันนี้เรามีของเรียบร้อยแล้ว ถัดมานะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อคืออะไรครับมีของเรียบร้อยสื่อสารถูกไหม พอถ้าเรามีของเก็บไว้เงียบๆก็คงไม่มีคนซื้อ และสุดท้ายถัดมานะครับคือลูกค้านะครับลูกค้าวันนี้เนี่ยมันมีความคิดกลับฝั่งกันบางอย่างนิดหน่อยนะครับคือโดยปกติพอเรามีของเรียบร้อยปุ๊บโอเคยอดเยี่ยมเราคิดวิธีการสื่อสารเลยปัญหาของการที่เราคิดวิธีการสื่อสารเลยนะครับมันคือว่า เราอ่ะจะไม่ได้สนใจลูกค้าถูกไหมปกติเราจะทำแค่นี้นะครับมีของและคิดสื่อสารและเราก็ทำโพสต์ออกมา1โพสต์ปั๊บ แล้วยิง ad เห็นในระบบไหมว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าวันนี้การสื่อสารตรงนี้นะครับ การสื่อสารที่ดีคืออะไรเนี่ยคือการสื่อสารที่ทำให้ลูกค้าของเราตัดสินใจซื้อของกับเรามั่นใจในเราและมันคือสิ่งที่เขาอยากจะฟังคราวนี้ถ้าเกิดว่าเรามีของของเราเราคิดว่ามันเจ๋งอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นและเราก็มาทำวิธีการสื่อสารมันก็จะเป็นวิธีการสื่อสารที่ดีสำหรับแค่เราครับปัญหาคือว่าลูกค้าล่ะ ถ้าโชคดีลูกค้าเห็นดีด้วยก็ดีไปแต่ถ้าโชคไม่ดีลูกค้าไม่ได้เห็นดีด้วยก็ไม่ดีถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้มันคือการวัดดวงสิ่งที่ถูกต้องในการที่ควรจะทำที่สุดคืออะไรรู้ไหม คือเราอ่ะมีของ และเราย้อนมาดูก่อน ลูกค้าเราคือใคร หา target group ให้ได้ก่อน ลูกค้าเราคือใคร สมมุติวันนี้ผมมีนาฬิกาอยู่นะหนึ่งเรือน ผมคิดว่านาฬิกาตัวนี้นะครับเป็นนาฬิกา smart watch เป็นนาฬิกาสำหรับคนออกกำลังกายอย่างจริงจัง ผมก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าโอเค ลูกค้าออกกำลังกายจริงจังจะเป็นลูกค้าอายุประมาณเท่าไหร่ อาจจะอายุได้ตั้งแต่ 25 คนรักสุขภาพ 25 หรือ 30 จนถึง 40 ปี เขียนออกมานะ 30 ถึง 40 อะไรอย่างงี้เนาะ เรื่องพื้นฐานเลย เรื่องนี้คือการหา target group แบบพื้นฐานเลยนะ ลูกค้าชอบอะไร อาจจะชอบการออกกำลังกาย อ่ะ เขียนไว้ออกกำลังกายนะครับ ออก กำลังกายนะครับ ออกกำลัง มีวิสัยทัศน์แบบไหน มีสีโทนที่ชอบไหม มีอะไรที่มันโอเคหรือเปล่า เราเขียนลูกค้าเพื่อวิเคราะห์ก่อน คราวนี้พอเรารู้แล้วว่าลูกค้าเนี่ยเขาจะชอบการสื่อสารแบบไหน ใช้คำนี้นะ คือวันนี้การสื่อสารตรงนี้นะ มันจะเข้าหูเขาแล้วเขาตัดใจซื้อต่อเมื่อลูกค้าเนี่ยอยากจะฟัง ต่อให้เราทำการสื่อสารดีของเราเจ๋งแบบซุปเปอร์เจ๋งเลย แต่ลูกค้าไม่ได้อยากฟังเรื่องนี้เลยอะนะครับต่อให้เป็นสินค้าที่เกี่ยวกับเขาแต่เขาไม่ได้อยากฟังเรื่องนี้นะ ยังไงเขาไม่ฟังก็แค่เลื่อนผ่านเขี่ยทิ้ง เงินกี่บาทกี่สตางค์ที่เราจ่ายตังค์ไปเพื่อให้ขึ้นไปบน wall ลูกค้า ถูกลูกค้าเขี่ยทิ้งด้วยนิ้ว 1 นิ้วฟู่หายไปเลยนะเงินเราโดนโยนทิ้งไปแล้วคราวนี้เนี่ยการที่เรารู้ลูกค้าตรงนี้เรียบร้อย ข้อดีทำได้2อย่าง 1ครับ เอามายิง ad 2ครับ เอามาคุมการสื่อสาร วันนี้นะฮะถ้าเราพูดในสิ่งที่ลูกค้าเราต้องการจะฟังได้ เขาฟังแล้วเขาเปิดใจ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อของเราได้มากขึ้น ในทางกลับกันถ้าการยิง ad target เดียวกับสื่อสาร เราตั้งใจในการจะยิง ad ไปหาคนที่ต้องการจะฟังการสื่อสารของเรา แปลว่าของเรามีเปอร์เซ็นต์ที่จะขายได้สูงขึ้นแน่นอน เพราะอย่างเงี้ยมันเลยประหยัดค่า ad มากขึ้น หลายๆคนชอบพูดกันว่า content is king content is king คือเรื่องจริงเลย เพราะอะไร เพราะว่าถ้าคอนเทนต์ที่ดี มันทำให้ยิง ad ยังไงก็ถูก ยิง ad ถูกไม่พอยิง ad ก็ขายได้อีก เพราะฉะนั้นอันเนี้ยนะครับมันคือโครงสร้างที่เราควรจะคิดก่อนที่เราจะไปยิง ad ก่อนที่เราจะจ่ายตังค์มันแปลกอยู่อย่างนึงนะครับ เรื่องของนะครับตอนเราหานะเราคิดมากมากๆเลยนะครับตอนเราสื่อสารเราคิดมากมากๆเลย แต่ไอ้สองอย่างเนี้ยนะครับเอาของมาสื่อสารเนี่ยมันฟรีมันอยู่ในหัวเรา แต่พอยิง ad เนี่ยเราเสียตังค์เรากลับไม่คิดอะไรเลย เรารู้สึกว่าคนนู้นเก่งคนนี้เก่งเรียนยิง ad มายิงแบบนู้นแบบนี้หวานๆไปเดี๋ยวได้ตังค์จะบอกงี้เลยว่ายุคนี้เนี่ยคู่แข่งเยอะมากขึ้น การยิง ad มันยากขึ้นอีกมันซับซ้อนขึ้นอีกนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับยิ่งเราเสียตังค์เรายิ่งต้องคิดให้มาก เราต้องวาง step ให้ดี วิธีคิดวิธีการข้อมูลต้องครบ โอเค ประมาณนี้วันนี้ที่จะสรุปให้ฟังสั้นๆ แล้วกันว่าก่อนอื่นเรามีของเราจะสื่อสารไปถึงลูกค้านะครับ เรามีของปุ๊บเราคิดถึงลูกค้าก่อน เราค่อยมาคิดวิธีการสื่อสารทำยังไงก็ได้ให้เอาใจเขาคิดง่าย ๆ ถ้าเราไปร้านกาแฟหรือร้านอาหารสักร้านหนึ่งร้านนี้มันถูกกับเราไปหมดเลย เรารู้สึกว่าร้านนี้มันเกิดมาเพื่อเอาใจเราอะถึงเวลาเราซื้อบ่อย ซื้อบ่อยไม่พอเราไปบ่อย ไปบ่อยไม่พอเราบอกเพื่อนต่ออีก นั่นน่ะคือโพสต์นางฟ้าที่ดี และคราวนี้ ถ้าเราไปยิง ad นะเราถูกยิง ad เข้ามาเราไปเจอร้านแบบนั้นเนี่ยยังไงเราก็ซื้อของครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครที่กำลังประสบปัญหาการยิง ad แทบตายแล้วขายของไม่ได้อยู่ ลองเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ เราเริ่มจากวิธีคิดจากการที่ของเนี่ย target group คือใครลูกค้าตรงเนี้ยและเราปรับวิธีการสื่อสารเพื่อให้เข้าถึงเขา แต่คราวนี้มันมีความลึกซึ้งกันอีกนิดนึงคือเรื่องการสื่อสารแหละ การสื่อสารนะผมก็มี step ในการทำโพสต์นางฟ้าอีกทีหนึ่งนะแล้วก็ step เนี้ยผมทำมาไม่เคยไม่สำเร็จบอกเลยนะผมทำทุกโพสต์หลักแสนหลักล้าน บางโพสต์เป็นหลัก10 ล้าน ทุกโพสต์ประสบความสำเร็จหมด เดี๋ยว episode หน้าจะมาคุยกันว่าวิธีการสื่อสารที่ดีเนี่ยควรจะคิดแบบไหนนะวันนี้เอาวิธีคิดกันไปก่อน ว่าเรามีของเราต้องหา target เราหา target เราปรับวิธีการสื่อสาร และเราค่อยไปยิง ad ตาม target ที่เราหามานะครับมันถึงจะเป็นโครงสร้างที่ถูกต้องครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันวันนี้นะครับเอามาเล่าให้ฟังแล้วกัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าการขายของออนไลน์เนี่ยมันไม่ยากแต่มันไม่ง่าย แต่สำคัญที่สุดของการขายของออนไลน์คือข้อมูลที่ครบถ้วนและแนวความคิดที่ถูกต้อง อันนี้ก็เป็น episode ที่ 1 แล้วก็ขออนุญาตโปรโมทเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับในเพจต้องรู้นะครับรับจ้างทำโพสต์นางฟ้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำไปตอนนี้น่าจะมีสัก 7-8 คนเนาะน่าจะประมาณนะก็ success ทุกคนนะครับคือขายของได้แล้วก็กำไรทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับใครอยากได้ใครสนใจสามารถสอบถามแอดมินได้ข้างล่างเลย แต่ถ้าใครที่ยังคิดว่าแบบยังไม่ได้อยากจ่ายตังค์นะครับเราสามารถฟังคลิปต้องรู้ episode ถัดไปเกี่ยวกับเรื่องของโพสต์นางฟ้าได้เลยนะครับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะอย่าลืมกดติดตามไว้ เพราะว่าโพสต์นางฟ้า episode ถัดๆไปลึกขึ้นเรื่อยๆ และจะได้ประโยชน์แน่นอนนะครับยังไงวันนี้ผมต้องนะครับในเพจต้องรู้ขอลาไปก่อนแล้วกันขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชม แล้วก็อย่าลืมไปปรับวิธีคิดใช้กันนะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ